สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านพบกับณัฐกันรายวันครับวันนี้ตรงกับวันอาทิตย์นะครับสิบเก้านะฮะ เพื่อนๆครับในวันนี้ไม่มีเรื่องงามยามดีครับ แต่ว่าดาวพระจันทร์เขาย้ายนะครับนะฮะย้าย มาอยู่ในมุมแห่งการ entertain นะครับดาวพระจันทร์สัมพันธ์กับดาวศุกร์นะฮะเรียกว่า มันมีหลายชื่อนะจริงๆดาวแต่ละดวงที่ประกบกันนะฮะดาวคู่อุบัติเหตุดาวอาทิตย์ดาวอังคาร ดาวคู่ธาตุนะครับหรือคู่ศัตรู คือดาวจันทร์พฤหัสอะไรครับคือมันมีหลายชื่อนะฮะ แต่ว่าดาวพระจันทร์กับดาวศุกร์นะฮะมันเป็นดาวจริตนะฮะเพื่อนนึกภาพนะเดี๋ยวผมเล่าให้ฟังว่ามีอะไรต่อ ดาวพระจันทร์เป็นดาวแห่งแห่งการ take care ดูแล soft สบายใจจริตจะก้านดีเนี่ยหรือว่าความสบายร่มเย็นนะฮะดาวศุกร์คือดาววีนัสเทพแห่ง ความสวยงามนะครับเทพแห่งการ บันเทิงนะครับ entertain นะครับนี่พอมาเจอปุ๊บนะฮะมันก็เด่นหรือเหมาะกับการ ทำเรื่องที่อยากทำเป็นพิเศษเรื่องสบายๆหรือซื้อของสำคัญของสวยงามนะครับบางคนเขาก็ใช้ ในช่วงเวลาแบบนี้ครับ ผมมีนะฮะลูกศิษย์ของแต่ก่อนนี่เขาขายพวกของ เสื้อผ้าเครื่องประดับของสวยงามนะฮะน้ำหอมอะไรอย่างเงี้ยฮะ เขาใช้ดาวช่วงดาวลักษณะแบบนี้ฮะในการจัดโปรนะฮะจัดโปรโมชั่น เพื่อนรู้ไหมดาวแต่ละดวงนะครับที่มันสัมพันธ์กันเนี่ย ถ้าใครที่ขายของนะฮะจะปักตะกร้า หรือของในร้านเรามีหลายแบบนะฮะ มันพอจะ บอกได้ว่าในช่วงวันสองวันนี้ครับ เอาอะไรมาขายนะครับจัดโปรเรื่องอะไรนะครับ แจ่มเลยนะฮะ อย่างช่วงนี้ครับวันสองวันนี้นะครับอ่าใครที่จะขายของสวยงามครีมนะฮะ หรือเสื้อผ้าเครื่องประดับเครื่องแต่งกายนะฮะกระโปรงกระเป๋ารองเท้านะครับอะไรที่มันเป็นเครื่องประดับเครื่องแต่งกาย ครีมทำให้ร่างกายดูดีนะครับหรือว่าพวก อาหารต่างๆนะฮะหรือเสริมต่างๆนะฮะอะไรที่มันทำให้ ร่างกายภายนอกภายในดูดีนะฮะเขาก็จะนำมาใช้หรือมาขายในช่วงนี้เป็นพิเศษนะครับนี่ มันก็จะไปกระตุ้นความรู้สึกของคนเพราะดาวช่วงนี้มันดาว entertain ดาวความสวยงามดาวแห่ง การดูแลนะครับร่างกายจิตใจภายนอกภายในครับนี่ยังไง เนี่ยมันก็ก็ใช้ ลักษณะดาวนะฮะให้เกิดประโยชน์ได้นะครับ นั้นในแต่ละวันในแต่ละเวลาบางคนดูเป็นเวลานะ แต่ในแต่ละสัปดาห์ก็ได้นะฮะเราสามารถจะ พุ่งเป้าไปยังสินค้าที่สามารถจะเติบโตได้เป็นพิเศษนะครับนี่ต้องบอกอย่างนี้นะ โอเคนะครับเล่าให้ฟังว่า ช่วงนี้ขายอะไรดีนะฮะเออว่าไปดีไหม วันหลังนะฮะเดี๋ยวแทรกๆแจมๆว่าช่วงนี้จะจัดโปรเรื่องอะไรนะฮะขายเรื่องเกี่ยวกับอะไรดีนะช่วงนี้ต้องขาย พวกอุปกรณ์ล้างต่างๆทำความสะอาดอ่ามันก็มีนะดาวต่างๆช่วงนี้ต้องขายเกี่ยวข้องกับเรื่องของอาหารการกินนะหรือบางทีช่วงนี้ต้องแบบเรื่องหนังสือนะฮะบางคนเรื่องเครื่องนอนอะไรครับจัดโปรพวกนี้มันจะเด่นเป็นพิเศษนะครับนี่ เอาเอาเลิกสู้กันเลยนะฮะโอเคครับต่อมานะเรื่องของเลขและสีมงคลนะฮะมีดังนี้ฮะ เลขแรกครับที่ใช้ได้ดีเป็นพิเศษฮะคือเลขห้านะครับต่อมาครับคือเลขแปดนะครับห้า แปด สามแล้วก็เจ็ดนะครับส่วนเลขที่ไม่ค่อยถูกโฉลกกันบ้างไม่ค่อยใช้คือเลขหกนะครับส่วนสีที่ถูกโฉลกครับสีแรกคือสี แดงนะฮะสีต่อมาคือสีชมพูนะฮะสีต่อมาคือสีส้มนะฮะสีสุดท้ายคือสีม่วงนะครับส่วนสีที่ เรียกว่ามักไม่ค่อยใช้นะฮะคือสีฟ้านะครับสีเดียวนะฮะ รวมถึงนะครับถ้า ต้องการทิศทางนะครับ ซ้ายขวานะครับวันนี้ก็ให้เลือกฝั่งซ้ายนะครับซ้ายโอเคสุดนะ และถ้าต้องเลือกบนหรือล่างให้เลือกด้าน บนนะครับ ถ้าต้องเลือกซ้ายขวาให้เลือกซ้าย ถ้าต้องเลือกทิศทางบนล่างก็ให้เลือกด้านบนนะครับจะ ตรงแล้วก็ถูกโฉลกมากที่สุดนั่นเองนะครับโอเคนะฮะ เพื่อนครับในวันนี้ ดาวพระจันทร์พระศุกร์นะฮะจริงๆมันเป็นคู่ดาวแห่งการเดินทางด้วยนะ บางคนจะเดินทางไปท่องเที่ยว เดินทางทำอะไรที่มีความสุขนะฮะ มีกิจกรรมทำอะไรส่วนตัวนะครับนี่ก็จะ เด่นเป็นพิเศษนะฮะในช่วงนี้เพื่อเพื่อนๆจริงๆใครที่เป็น เอ่อเรียกว่าทำทัวร์นะฮะจะจัดโปร เกี่ยวกับห้องพักเกี่ยวกับการเดินทางอะไรก็ได้นะมันก็เป็นคู่ดาวคู่การเดินทางกันนะฮะ ฉะนั้นใครที่ทำอาชีพ เกี่ยวกับสถานที่บันเทิงนะสถานที่ท่องเที่ยวนะครับหรือ การเดินทางทัวร์ทั้งหลายแหล่นะฮะเออเนี่ยนะครับในช่วงนี้จะจัดโปร จะดีเป็นพิเศษนะฮะ โอเคนะ <laughs> โอ้มีอะไรมาให้เล่นเยอะเลยนะครับในการพยากรณ์ดวงชะตานะฮะ แล้วก็นะครับในช่วงนี้ผมก็เมื่อวานก็คุยทิ้งๆค้างๆไว้นะฮะว่า ช่วงนี้ระวังอุบัติเหตุนะช่วงนี้ระวังอารมณ์ร้อนนะ แล้วก็อีกอย่างนะครับช่วงนี้ระวังการทะเลาะเบาะแว้งครับ เพื่อนๆครับตอนนี้ ดาวพุธคือปากนะฮะปากวาจาการสนทนานี่แหละ โคจรประกบดาวอังคารนะฮะมันดาวแห่งสงครามนะฮะ ได้ความรุนแรงนะครับมันก็หมายถึงเพื่อนๆนึกภาพนะแล้วก็ต่อจิ๊กซอว์ ปาก หรือสนทนา โคจรมาเจอดาวแห่งสงคราม ดาวแห่งการทะเลาะเบาะแว้งนะครับการห้ำหั่นกันก็แปลว่า ช่วงนี้ ทุกทุกท่านเลยนะ ระวังคำพูดแล้วจะเกิดเรื่อง ระวัง พูดคุยคนแปลความหมายผิดนะฮะพูดอย่างหนึ่งคนแปลความหมายผิดอย่างหนึ่งกลายเป็น ทะเลาะแรงๆกันได้นะครับนี่คือสิ่งที่ต้องระวังเป็นพิเศษนะครับโอเคนะ เนี่ยเรารู้ดวงเราได้เออชุดนี้ สงวนคำพูดดีๆนะครับหรือแม้แต่เพื่อนๆได้เป็นหัวหน้าเป็นผู้ใหญ่นะครับเป็น ผู้ที่จะสื่อสารอะไรให้ใครฟังนะฮะ แล้วถ้าต้องการให้ลูกน้องบริวาร เชื่อในสิ่งที่เราพูดหรือทำตามสิ่งที่เราต้องการนะฮะ ช่วงนี้พยายามพูดแบบซอฟต์ๆเบาๆนะครับไม่ใช่พูดค่อยๆไม่ได้ยินนะฮะไม่ได้พูดกระซิบนะฮะ พูดโดยใช้ภาษาหรือน้ำหนักที่เบาลงนิดหนึ่งท่านจะต้องตำหนิใคร ให้ตำหนิใน ผลงานของเขาอย่าตำหนิตัวเขานะเออ เออเธอทำงานนะฮะช่วงนี้เอกสารมันหลุดนะ ช่วงนี้พยายามระมัดระวังเรื่องเอกสารนิดนึงนะมีความรอบคอบเรื่องของเอกสารนิดนึงนะนะฮะแต่ถ้าไปเธอเป็นคนไม่ดี เธอเป็นคนช่วยนะครับ อารมณ์คนละเรื่องเลยไหมอ่าฉะนั้นเออก็เรียกว่าอันนี้ผมก็ประยุกต์เฉยๆนะหรือว่ายกตัวอย่างนะครับว่าเพื่อนๆช่วงนี้ไม่ใช่คุยกับลูกน้องอย่างเดียวคุยกับ แฟนเรา คนในครอบครัวเราบุปการีเรานะฮะ หรือเพื่อนฝูงนะฮะช่วงนี้พยายามพูดด้วยคำพูดแบบเบาๆนิดนึงนะฮะเพราะว่ามันจะมีเหตุให้ทะเลาะช่วงนี้จากนี้ไปคนจะทะเลาะกัน บ่อยมากแรงมากจะจับคู่ทะเลาะกันรุนแรงนะฮะถ้าตามสื่อต่างๆจากนี้ไปเพื่อนๆก็ให้สังเกตนะ ก็จะมีเหตุ เรื่องของการทะเลาะนะครับแรงๆคู่นั้นคู่นี้จับคู่ทะเลาะกันนะครับแบบโอ้โหฟัดกันนะครับนัวเลยนะฮะตีกันอะไรเงี้ยคือมันจะมีคนในสื่อนะครับที่จับคู่ทะเลาะทะเลาะทะเลาะมันจะมีเป็นคู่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 เป็นเนี่ยจากนี้ไปนะครับก็ให้สังเกต บรรยากาศแล้วก็สิ่งที่เกิดขึ้นนะฮะแล้วก็ เราจะเห็นง่ายๆเห็นในสื่อบ่อยๆนะฮะแต่ว่ามันจะมีเหตุให้คนจับคู่ทะเลาะกันแรงๆหลายคู่หลายวงการนะครับ ฉะนั้นตัวเราเอง ก็ด้วยนะอ่าตัวเราบางทีเราไม่อยากทะเลาะแต่แฟนอยากทะเลาะ เราก็หาวิธีถอยเอานะฮะ หรือบางทีหัวหน้าช่วงนี้อารมณ์เสียอารมณ์หงุดหงิดง่าย เราก็ต้องรู้นะว่าช่วงนี้คนอารมณ์เสียอารมณ์หงุดหงิดง่ายเราต้อง คุยอย่างไรนะครับหรือ เราจะต้องหลบเลี่ยงอย่างไรนะฮะนี่คือสิ่งที่ฝากไว้นะครับ อารมณ์แรงปากแรงปากร้าย นี่คือสิ่งที่คนจะเกิดขึ้น ในระยะนี้เป็นพิเศษนะฮะโอเคนะครับแล้วก็ ในช่วงนี้การเดินทางนะฮะ ก็อุบัติเหตุนะครับก็ห่วงเรื่องของอุบัติเหตุครับเพื่อนๆเช็คเส้นทางดีๆนะฮะขับรถแล้วก็ ระวังภัยต่างๆแล้วก็มีดวงเสียเงินเกี่ยวกับรถนะครับช่วงนี้ดาวอังคาร มันหมายถึงเรื่องของการเดินทางนะหรือหมายถึงยานพาหนะนะ โคจรเจอทั้งดาวอาทิตย์เจอทั้งดาวพุธนะฮะมันเจอกระหน่ำซัมเมอร์เซลเพราะว่าเรื่องของการเดินทางจะมีปัญหา ก็อาจจะเจอ late ไปช้าปาสายนะฮะหรือคนผิดคิวหรือคนเทนัดนะฮะนี่คือเรื่องที่จะเจอกันบ่อยนะครับในช่วงนี้แล้วก็ยานพาหนะ ก็กลายเป็นว่ารถเสีย หรือมีปัญหาเรื่องรถนะครับอุบัติเหตุเดินถอยหน้าถอยหลังอะไรเงี้ยนะฮะนี่ ถอยเข้าซองหรืออะไรเงี้ยคือมันจะเกี่ยวเฉียวชนเล็กๆน้อยๆได้ง่ายนะฮะคือค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับรถจะเริ่มมาบางทีก็ครับประกันต้องจ่ายประกันพอดีอะไรเงี้ยโอ้โหมันก็จะ รายจ่ายเกี่ยวกับการเดินทางรายจ่ายเกี่ยวกับรถ จะเยอะนะครับโอเคครับประมาณนี้นะฮะก็มาอัปเดตใน แต่ละวันให้ฟังนะฮะ โอเคครับก็ขอบคุณ Super Thanks ขอบคุณเพื่อนๆที่เจอกันขอบคุณที่เข้ามา ทั้งคอมเมนต์ไม่คอมเมนต์นะฮะตามสะดวกของเพื่อนนะครับแล้วก็ขอบคุณ เป็นมากๆท่านที่มาเป็น member หรือว่า เป็นสมาชิก ของช่องเรานะครับ support ช่องเราเนาะโอเคครับขอให้โชคดีครับดูดวงสิบสองราศีฮะ ชาวราศีมังกรนะฮะราศีกุมและก็ราศีมีนครับเริ่มที่มังกรนะครับเพื่อนๆครับ ในระยะนี้นะมันมี เรื่องเปลี่ยนแปลงนะครับอาจจะเปลี่ยนแปลงแผนงานเล็กน้อยนะครับแผนการเดินทางเล็กน้อยนะครับวันนี้แต่จริงๆวันนี้วันดีนะ ได้ไปในที่ที่เราอยากไปได้กินของอร่อย ได้ซื้อของถูกใจนะครับหรือว่า มีโอกาสได้เงินนะครับพิเศษ อ่าบางคนนะครับถ้าไม่ได้แบบ ค้าขายหรือว่าไม่ได้มีกิจกรรมธุรกรรมต่างๆจะมา มีเงินพิเศษโดยที่ไม่ได้ถูกหวยนะมันก็ยากเลยนะฮะมันกลายเป็นว่าได้ซื้อของที่คุ้มค่าคุ้มราคานะครับแสดงว่าการช็อปการใช้การรับเงิน หรือการขายนะฮะ วันนี้ก็ถือว่าน่าพอใจนะครับ ข้อดีอย่างครับในวันนี้อย่างที่บอกว่าทำอะไรแล้วมีความสุขนะฮะก็จะได้ อาจจะมีกิจกรรมอะไรพิเศษที่เราไปแล้ว ชื่นใจเออสุขใจสบายใจนี่คือสิ่งที่เกิดนะฮะ ก็โอเคฮะภาพรวมมีเรื่องดีๆมากกว่าเรื่องไม่ดีแล้วกันนะฮะเพียงแต่ว่า วางแผนวางตารางงานดีๆนะครับแล้วขับรถให้ระมัดระวังนะครับ ส่วน เรื่องของการเงินนะครับในระยะนี้ มันมีค่าใช้จ่ายด่วนฉับพลันนะครับค่าใช้จ่ายที่คาดไม่ถึง ค่าใช้จ่ายที่ ปุบปับฉับพลันอะไรที่พวกนี้ก็มีเข้ามานะฮะค่าใช้จ่ายที่มองไม่เห็นนะฮะช่วงนี้ค่าใช้จ่ายจุกจิกก็เยอะเหมือนกันนะฮะ ข้อดีประการครับในระยะนี้ มันมีดวงผมเรียกว่า ทำอะไรก็ตามนะฮะ มีคนจับผิดครับต้องระวังนิดหนึ่งหรือว่าจะมีคนเร่งรีบเรานะฮะซึ่งเราไม่ค่อยชอบแน่ๆครับราศีมังกรนี่โหให้คนมา เร่งจะไปหรือยังทำงานเสร็จหรือยังถึงไหนแล้วคือแบบมาไล่จี้จะรำคาญฉันชุดนี้จะหงุดหงิดเกี่ยวกับคนแล้วก็เกี่ยวกับการเดินทาง แล้วก็เกี่ยวกับเรื่องของ การแก้ปัญหาด่วนฉับพลันนะฮะอ่าแปลว่าภารกิจไอ้ความสำเร็จของภารกิจดี แต่หงุดหงิดกับคนบางคนนะฮะอ่าก็ต้องบอกให้ฟังนะครับอันนี้ผมยกตัวอย่างว่าเหตุการณ์ต่างๆนะ แต่ว่าเพื่อนอาจจะไปเจอเหตุการณ์อื่นก็ได้นะครับนะครับประการต่อมานะฮะ มุมดาวเกี่ยวพันกับ เรื่องของความรักนะฮะคนที่โสดวันนี้วันดีครับ คือชอบใครคุยได้ ส่วนคนที่ไม่คุยแฟนและดาวความรักชื่อเด่น มีเรื่องที่เอออย่างน้อยไม่สบายใจก็ปรึกษาหารือกันได้นะฮะ ดาวพระจันทร์คือดาวแฟนนะฮะโคจรในตำแหน่งราชาโชคในตำแหน่ง สุภะคู่กับดาวศุกร์ที่เป็นประนะครับภาษาที่เป็นนิดนะฮะภาษาดาวมันมี ฟังแล้วมันวุ่นวุ่นงงๆนะแต่ภาษา ที่คุยหรือพยากรณ์หมายถึงดวงแฟนเด่นแฟนช่วยเหลือหรือมีโอกาสไปไหนมาไหนมีความสุขร่วมกันกับแฟนหรือแฟนซื้อของบางอย่างให้บางทีอาจจะมีกิจกรรมทำอะไรด้วยกันมีความสุขเป็นพิเศษนะฮะ ก็ดีนะครับสุขภาพร่างกายระวังมันเป็นหวัดเป็นไข้ร้อนในที่วัยสวครับ จุกเสียดแน่นท้องลมกดแก๊สเยอะลูกหลานบริวารสัตว์เลี้ยงช่วงนี้ จะมีเรื่องทำให้เรามีความสุขนะหรือมีเรื่องให้สบายใจนะฮะฉัน หรือมีเรื่องสุขใจนะครับให้โชคให้ลาภบางสิ่งบางอย่างหรือทำให้เราชื่นใจนะฮะให้มีรอยยิ้ม ส่วนสุขภาพร่างกาย อย่าลืมนะครับช่วงนี้ระวังนะพักผ่อนนอนไม่พอหรือมาจากความเครียดแฝงแล้วก็ เรื่องของเสน่ห์เสื้อผ้าเน้นสีเข้มๆใบหน้าแต่งหน้าแนวจัดเต็มหรือแต่งหน้าแนวเข้มๆได้เลยครับต่อมาชนราศีกุมภารกิจงานเด่นครับ มีเรื่องที่ต้องทำคิดเคลียร์แก้ ลงมือได้นะฮะ มุมดาวไม่เสีย มีเรื่อง ที่เห็นเด่นชัดอย่างหนึ่งนะครับ ช่วงนี้ระวังอารมณ์มันจะหดหู่เล็กน้อยนะครับ มันจะโอ้ยเบื่อเซ็งๆมีหลายเรื่องที่ทำให้เบื่อเซ็ง เรื่องแรกคือค่าใช้จ่ายนะฮะช่วงนี้จะรู้สึกค่าใช้จ่ายเยอะจัง เรื่องที่สองระวังตัวเองป่วยไข้ไม่สบายหรือคนใกล้ตัวป่วยไข้ไม่สบายนะฮะ เรื่องที่ต้องระวังที่สามนะครับวันนี้ ก็ต้องระวังเรื่องของการเดินทางนะฮะจะมีการเปลี่ยนแผน บางอย่างเล็กน้อยนะครับ คนในบ้านป่วยไข้ไม่สบายอะไรเงี้ยฮะ ของบางอย่างหายนะหรือว่าของบางอย่าง ต้องซื้อใหม่อะไรเงี้ยคือมันจะเป็นเรื่องโอ้นะมันจะมีอุปสรรคจุกจิกนะฮะ ที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยไม่ใช่ว่า มันเจอแต่ละเรื่องแบบหนักๆนะครับเพียงแต่ว่ามันรบกวนจิตใจมากกว่านะฮะฉะนั้นเพื่อนราศีกุมก็ค่อยๆแก้ไปทีเรื่องนะ มันมีอะไรที่ขลุกขลักบ้างคือเรื่องปกตินะฮะ แล้วข้อต่อมาครับในระยะนี้ เรียกว่าการเงินเด่นมีโอกาสได้ข่าวดีเรื่องเงินทอง ซื้อช็อปใช้หมุนสำเร็จ แต่ว่าอย่างที่บอกว่าค่าใช้จ่ายนะครับอย่างที่บอกว่าค่าใช้จ่ายในเรื่องต่างๆที่ด่วนฉับพลันฉุกเฉินมันมา มันจึงต้องใช้เงิน แบบ รัดกุมเป็นพิเศษนะครับ อะไรที่ยังไม่จำเป็นต้องซื้อเบรกๆเบาๆนิดนึง รวมถึง มันมีเรื่องของค่าใช้จ่าย ที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้นนะฮะนี่ก็ต้องเตรียมเรื่องของค่าใช้จ่ายเนี่ยใครที่ค้าขาย วันนี้มีโอกาสทำกำไรพิเศษ เอออย่างดีนะฮะคนที่ค้าขาย มีกำไรนะฮะหรือว่ามีเงินที่เออคาดไม่ถึงเข้ามานะมันก็ทำให้ เราชื่นใจหน่อยนะครับโอเคนะ และประการต่อมาครับ มุมดาวนอกจากค้าขายนะครับ ในเรื่องของความรักคนที่โสดวันนี้วันเด่นนะฮะ มีเรื่องอะไรที่ไม่สบายใจคุยกับคนที่เราชอบหรือคุยกับคนที่ เราพอคุยด้วยได้ก็ดีนะฮะส่วนคนที่มีคู่แฟนและดาวความรักในช่วงนี้ ดวงแฟน เสริมดวงเราพอจะพึ่งพาไหว้วานให้ช่วย หรือมีกิจกรรมทำอะไรด้วยกันหรือมีการปรึกษาหรือช่วยเหลือกันและกันเป็นอย่างดีครับชุดดาวความรักก็โอเคแต่ต้องระวังคนใหม่ๆเข้ามานะ บางทีก็เข้ามาแบบ ทำให้เราหวั่นไหวบ้างนะฮะไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวก็ผ่านไปนะฮะ ต่อมาครับเรื่องของ สุขภาพร่างกายทีนี้ระวังเป็นหวัดเป็นไข้ก็ร้อนในฮะท่านนี้ไวสวครับจุกเสียดท้องลมกดแก๊สเยอะช่วงนี้มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของการวิงเวียนศีรษะนะฮะหรือว่า ผมห่วงเรื่องของบ้านหมุนนะฮะท่านนี้วัยสวนะครับ ลูกหลานบริวารสัตว์เลี้ยงช่วงนี้ดวงเสริมอ่าเสริมเรา มีเรื่องดีๆมีเรื่องชื่นใจมีเรื่องให้อย่างน้อยก็ สามารถจะ คุยและทำให้เราสบายใจได้นะครับวันนี้ก็วันเด่นนะฮะเผื่อมีเรื่องอะไรพิเศษก็สามารถทำวันนี้ได้ฮะแล้วก็ เสน่ห์เสื้อผ้าเน้นทูโทนสองสีฮะ มือเด่นใบหน้าครับวันนี้ใบหน้าแนวสะอาดสว่างสบายตาร่างกายกลิ่นหอมนะครับ ต่อมาครับชาวราศีมีนนะฮะ กิจกรรมภารกิจเด่น เคลียร์แก้ลงมือจัดการเรื่องสำคัญสำคัญได้ อะไรที่ทำให้เราเดือดร้อนอะไรที่ทำให้เราทุกข์ใจ อะไรที่ทำให้เราไม่สบายใจ ช่วงนี้นะครับพอจะเคลียร์จัดการเรื่องสำคัญสำคัญสำเร็จ มุมดาวนี่ผมนึกถึงอย่างครับว่า สมมตินะครับว่าเรากำลังคิดหรือลงมือหรือลุยหรือคุยเรื่องอะไรที่เราลำบากใจนะฮะโดยรวมผมดูว่า เราพอจะจัดการกับทุกๆอย่างได้นะฮะนี่ผมนึกถึงว่าเผื่อมีปัญหาเรื่องอะไรที่นอกเหนือจากที่เราพูดคุยกันนะฮะบางคนมีเรื่องปัญหาเรื่องเอกสารบางคนมีปัญหาเรื่องคนรับปากได้ไม่ทำตามที่พูดหรือมีคนมีปัญหาเรื่องอะไรก็ตาม ช่วงนี้สามารถจะจัดการเรื่องต่างๆนานาได้ด้วยดีนะครับ มันเคลียร์ปัญหาได้ก็ดีนะฮะแล้วก็เรื่องของเงินทองช่วงนี้ค่าใช้จ่ายคือบ้านครอบครัวและการเดินทางนะครับค่าใช้จ่ายจุกจิกระวังเรื่องของรถนะครับหรือยานพาหนะนะครับและ ขายค้าขายครับช่วงนี้มีกำไร หรือสามารถทำกำไรสั้นๆได้นะฮะ จะจัดโปรโมชั่นจะ ทำการตลาดนะฮะหรือจะหาวิธีกระตุ้นยอดขายนะฮะเออช่วงนี้เออมันจะมีเรื่องดีดีให้ชื่นใจครับ มุมดาวเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพร่างกายระวังเป็นหวัดเป็นไข้นะฮะท่านเดียวไวซอครับ อาการปวดหลังคอบ่าไหล่กรดไหลย้อนนะฮะ ความรักนะครับคนที่โสด อันเนี้ยคือสิ่งที่ต้องเตือนระวังเจอคนที่มีคู่มีแฟนแล้วเข้ามานะครับดาวจันทร์ดาวศุกร์โคจรเล็งเนี่ยมีเสน่ห์นะ คือถ้าโสดอยู่คุยกับใครนะครับ ก็ ยังเรียกคนชอบเราหรือว่าคนพอจะพึ่งพาพึ่งพาหรือพึงพอใจกับเรานะครับ เพียงแต่ว่าระวังไปเจอจุดใต้ตำต่อเจอคนที่มีคู่แฟนแล้วนะฮะส่วนคนที่มีคู่แฟนแล้วช่วงนี้ดาวความรักเด่น มีเรื่องอะไรที่แบบไม่สบายใจมีเรื่องอะไรที่แบบกังวลใจมีเรื่องอะไรที่แบบ ทุกข์ใจนะอะไรก็ตามนะฮะข้อดีคือมันยังข้อดีคือจะมีคนช่วยนะครับหรือพอจะพึ่งพาใส่กันได้คนที่มีคู่แฟนแล้วช่วงนี้ ว่า เราวานให้ใครมาช่วยแฟนเราได้อยู่นะครับหรือเราไปขอให้ แฟนเราช่วยบางเรื่องกับเราก็ได้นะเรียกว่าดวงเป็นกัลยาณมิตรกันช่วยเหลือกันดีนะฮะ โอเคนะครับ แล้วก็ เสน่ห์เสื้อผ้าเน้นทูโทนสองสีครับหวยให้เด่นใบหน้านะครับเน้นความสะอาดสว่างสบายตาร่างกายกลิ่นหอม ลูกหลานบริวารสัตว์เลี้ยงนี่คือพลังใจของเราเป็นอย่างดีครับช่วงนี้ จะทำให้มีความสุขทำให้เราสบายใจหรืออย่างน้อย มีเรื่องให้เรา ช่วยเหลือดูแล หรือพอจะแก้ปัญหาบางเรื่องให้เขาได้นะฮะแต่สุขภาพร่างกายก็ห่วงเรื่องของ น้ำหนักตัวเพิ่มนะครับช่วงนี้ระวังทานอะไรก็ตามจะแบบ ชอบอร่อยทั้งนั้นเลยนะฮะจะน้ำหนักตัวเพิ่มได้ แล้วก็ท่านนิยมสวระวังอาหารการกินทำให้ป่วยนะฮะท้องผูกท้องเสียนะครับ โอเคครับจบครับขอบคุณที่ตามนะครับโชคดีมีความสุขครับเป็นกำลังใจให้ เพื่อนๆทุกท่านนะครับสวัสดีครับ